เฮ้ยเอาไงเฮ้ยเอาว่ะหลุยโอ้โห
เออโอ้นี่งานเก๋งานเก๋
เฮ้ยนี่ตัวเล็ก อันนี้น้องตัวเล็กชื่อตัวเล็ก
อ๋อโอ้โห
พี่หลุยเฮ้ยพี่หลุยยืนตรงกลางพี่หลุยยืนตรงกลางดิ ดูเฮ้ยเอาไงเฮ้ยเอาว่ะหลุย
ขนาดเป็นเขาใหญ่เนี่ยแล้วตัวเล็กก็มาเปิดบูธที่นี่เขาให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาด้วยเหรอฮะเนี่ย
ฮะ
ผมไม่ใช่ลูกหมา อุ้ย
อันนี้นี่ของคุณมีอะไรบ้างอันนี้ของคุณป่ะ
ใช่ครับอันนี้ของ
ผลิตเองป่ะทำเอง
ทำเองครับผลิตเองครับ
handmade
ใช่
นะฮะยี่ห้ออะไรเนี่ย
ยี่ห้อยักษ์ครับ
เฮ้ยเขาดังนะ
อ๋อ YAK
แล้วรู้
คนดูเป็นล้านวิวเนี่ยของเขา
อันเนี้ย
ยักษ์แคมปิ้งผลิตภัณฑ์ที่ handmade
100 กว่าบาท
คุณดูความน่ารักของเขายักษ์เขาจะมีนี่มีเขียงแล้วมีอีโต้
เอออย่างนี้นะ
ไอ้น่ารักมากเลย
เนี่ยพอวันสัก 4-5 ทุ่มนะยำกันมานะโอ้โหแม่งผิวเลย
เฮ้ยของน่ารักทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว
เออน่ารักน่ารัก
เวลาเขาจะติดตามก็จะตามคุณไปตามแคมป์ต่างๆต้องพิมพ์ Facebook อะไร
ยักษ์แคมปิ้งครับ
ยักษ์แคมปิ้งแค่นั้นจะรู้เลยเดี๋ยวยักษ์จะหาของมาให้เรื่อยๆ